สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ขออวยยศและปรบมือดังๆ ให้สาวน้อยของไทยชัชชุอรโมกศรีนะครับ ในสภาวะที่ทีมขาดผู้เล่นสำคัญ ตัวตบทั้งเพียวและป้าซินนะครับไป แต่เธอยังคงโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมและร้อนแรงมากๆ จนทำท็อปสกอร์ไป 18 แต้ม เล่นกับทีมอันดับ 4 ได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าเก่งมากๆ เป็นเดอะแบกของทีม ชื่นชมหัวใจของบุ๋มบิ๋มจริงๆครับ แข็งแกร่งมาก เป็นอีกแมตช์ที่ได้โชว์ฝีมือให้ชาวโลกได้เห็นจริงๆนะครับ ถึงความยอดเยี่ยมความครบเครื่องในทุกสกิล อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ บุ๋มบิ๋มเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ ทั้งตบ ขุด รับเสิร์ฟ หยอด ทุ่มเทและสุดตัวแบบจริงๆครับ ไปเล่นลีกตุรกีครั้งแรก ก็สร้างความประทับใจและโมเมนต์ดีๆ ที่น่าจดจำไว้หลายอย่าง ไม่กลัวเหนื่อย แต่ขอเล่นแบบทุ่มสุดตัวให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาเลือก และบิ๋มก็ทำได้จริงๆ ทำให้เขาเห็นว่าการที่พาเธอไปร่วมทีมนั้น คิดไม่ผิดจริงๆครับ สุดยอดมากๆ